เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่สันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงเดือนกันยายนทั้งเดือน การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับ ชาวธนูนะคะ ส้มมองว่า เรื่องราวที่มันไม่ค่อยโอเคนะมันได้มาลายหายไปแล้วเนาะ เนื่องจากว่ามีดาวใหญ่ คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังอยู่ ยังเล็งในเรือนชะตาคุณอยู่ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนชะตาคุณด้วย แม้ว่าจะมีความเสื่อมแต่ว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวดี เป็นดาวสุภเคราะห์ในตัวของเขาเองอยู่แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าพอเวลาเขามาอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะ หลายๆเรื่องดีค่ะ ทั้งในเรื่องงานนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของความรักก็ได้ด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าถ้ามันจะมีอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ มันก็เล็กๆน้อยๆ <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะ ส่วนใหญ่จะดี ต้องบอกแบบนี้นะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้าง เริ่มจากเรื่องงานกันก่อนนะคะ ใบแรกขึ้นไพ่9ถ้วยหัวกลับค่ะ สำหรับในช่วงต้นเดือนกันยาเนาะนะคะ สิ่งที่ ชาวธนูต้องระวังคือคำพูดตัวเอง มันอาจจะมี ลักษณะของคำพูดที่ เหมือนกับเราพูดแบบตรงๆอ่ะ พูดตรงเกิน จนทำให้คนในระดับหัวหน้าหรือว่าคนที่ทำงานด้วยกับเราอ่ะ เขาอาจจะไม่ชอบเราได้ นะคะ มันมีไว้แบบดื้อๆอยู่นะ มีอารมณ์แบบดื้อๆอยู่นะเราอ่ะ มีความดื้อนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะลดในเรื่องของความดื้อหน่อย ลดลงหน่อยน่าจะดีขึ้น นะคะ <laughs> นะคะ แล้วก็แต่เอาจริงๆอ่ะ ปากร้ายแต่ใจดีนะ ปากร้ายแต่ใจดี แต่ว่าคนอื่นๆที่เขาดูเราอ่ะ เขาดูเราที่คำพูดไง นะคะ เพราะฉะนั้นให้พยายามใช้คำพูดที่ดีนะคะ สีหน้าท่าทางที่ดีนะคะ มันจะทำให้เรามีโชคมากขึ้นด้วยนะ นะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องดูแลในเรื่องของบริวารนะคะ ขึ้นไพ่5เหรียญนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องดูแลเรื่องบริวาร ทั้งๆที่เรารู้สึกว่ามันก็เหนื่อย นะคะ ต้องดูแลเรื่องบริวาร หรือเราเป็นบริวารของเขา เราต้องติดตามงาน มันเหนื่อย นะคะ อารมณ์นี้ก็ได้นะคะ งานที่ทำได้ดีจะเป็นงานที่เกี่ยวกับรีสอร์ทโรงแรมเนี่ยดีมากๆนะคะ เรารู้สึกเหนื่อย King of Swords หัวกลับบางคนเนี่ยโดน ควบคุมด้วยคนในระดับหัวหน้าเนาะ เป็นผู้ชายผิวสองสีถึงคล้ำรูปร่างใหญ่ๆก็ได้นะคะ หรือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเขากดดันเราอะให้เราต้องตามงาน ให้เราต้องดูแลงาน คือกดมาก หรืออาจจะแกล้งเลยก็ได้นะคะ หรือตัวเราเองต้องระวัง ที่ตัวเราเองนี่แหละจะไปกดดันบริวารหรือกดดันตัวเอง นะคะ อันนี้ให้แบบเพลาๆหน่อยเนาะนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของกันยาส้มมองว่าหลายอย่างดีขึ้นเลย เพราะว่า ขึ้นไพ่3เหรียญ การดีลธุรกิจ การเจรจาประสบความสำเร็จมากๆค่ะ นะคะ เรียกได้ง่ายๆว่า คือ เป็นสาริกาเลย เหมือนคุณมีสาริกาลิ้นทองอยู่กับตัว นะคะ เจรจาดีมีทรัพย์ต้องบอกแบบนี้เลยคือต่าง เรื่องของการเจรจาการพูดแตกต่างจากช่วงครึ่งเดือนแรกมากๆเลยนะคะ อันนี้พูดจาดีปิดดีลสำเร็จ นะคะ ดีมากๆ ได้มีการจดปากกาเซ็นสัญญาอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นมากๆเลย มันเลิศมาก มันดีมากบอกเลยนะคะ คือมันเป็นการทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ ที่รู้สึกว่ามันแฟร์กันด้วย นะคะ ขึ้นไพ่3เหรียญ มีโอกาสเข้ามา คนทำงานฟรีแลนซ์ คนทำงานประเภทอื่น ก็จะมีโอกาสเข้ามา คนทำงานประจำอาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนขั้นเงินเดือน หรือเกณฑ์การโยกย้าย แต่ว่ามันดี มันจะมีในเรื่องของเงินเข้ามาด้วยนะคะ ที่เป็นผลตอบแทนเนาะ Knight of Wands นะคะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารเอาทำได้ดีนะคะ ไม่เหมือนช่วงครึ่งเดือนแรกจริงๆนะคะ ไพ่ของการสื่อสารเนี่ยเข้ามาดีมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินทางเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้ หรือที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ตามทุกอย่าง ราบรื่น นะ ทุกอย่างราบรื่นไร้อุปสรรคต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ งานเซลล์งานขาย นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางดีค่ะ ดีมากๆ งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง Delivery อะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ชาวธนูดีอะ ส้มมองว่ามันมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีๆด้วยนะ เหมือนเป็นการเปิดตัวเปิดโปรเจกต์อะไรแบบนี้ด้วยก็ได้อะค่ะ ที่รอมานานเนาะนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนกันยาหลังเนี่ยดีมาก คือ เขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ฟื้นพลิกฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าขึ้นไพ่10ดาบหัวกลับนะคะ คือเป็นอารมณ์แบบ เกือบหลับแต่กลับมาได้อะ คือ <laughs> ในเรื่องของงานน่ะ มันเหมือนกับว่าฟื้นพลิกฟื้น นะคะ หรือว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้ถึงกับพลิกฟื้น คือก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้แย่อะไร แต่มันนิ่งๆ มันนิ่งๆ แต่เนี่ย ช่วงครึ่งกันยาหลัง มันเปิดมันพุ่ง อารมณ์แบบนั้น มันไม่นิ่ง มันพุ่ง มันมีไว้ของการพุ่งนะคะ มี energy ที่ดี มีพลังงานไฟที่ดี ซึ่ง มันก็เป็นธาตุไฟเนาะ สำหรับชาวธนูเหมาะกับคุณมากๆนะคะ พลังงานไฟในการทำงานมาดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ เงินเนี่ยในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณค่อนข้างใจดีใจกว้างใช้เงินเยอะ นะคะ ใช้เงินเยอะเลย ถ้าพูดดีเจรจาดีถึงจะมีโชคนะคะ ฝืนๆหน่อยนะคะ ในเรื่องของการใช้เงินใจกว้างเกินนะคะ เนี่ยทำให้เงินเหลือน้อยนะ ครึ่งเดือนแรกอะ เตือนไว้เลย ระมัดระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลมาเอาเปรียบคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังมีเงินเข้ามา ดีลธุรกิจสำเร็จ เดินทาง การเดินทางมีเกณฑ์รับทรัพย์ นะคะ ต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ มีเกณฑ์ได้งาน มีเกณฑ์รับทรัพย์ มีเงินเดือนเพิ่ม การเจรจาในเรื่องเงินต่างๆได้ผล มีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพเรา นะคะ หรือว่าเป็นสุขภาพของคนใกล้ชิดก็ได้นะคะ สุขภาพที่ต้องระวังค่ะ ความเครียดอาจมีการตั้งครรภ์แล้วมันต้องดูแลสุขภาพค่อนข้างเยอะ นะคะ มันอาจจะเครียดลงหัวได้นะเนี่ยนะคะ ท้องผูกทานน้ำน้อยนะคะ จัดเม้นหัวกลับ นะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ทำฟัน ตาหู จมูกแบบเนี้ย เนี่ยใบหน้า นะคะ หรือว่าอาจจะมีแบบหอบหืดไอจามประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาการเสียดท้อง นะคะ รวมถึงเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ โชคลาภนะคะ มาจาก ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะนะคะ มาจาก รถนะคะ ทะเบียนรถนะคะ หรือเลขที่บ้าน ถ้าเป็นทะเบียนรถจะเป็นรถที่แบบ วิ่งไวอะ วิ่งเร็วอะนะคะ แล้วก็ มาจาก ชาวธาตุลมที่เป็นเพื่อนสนิทต่างเพศหรือว่าคนรักคู่ครอง ทะเบียนรถอีกแล้วนะ ขึ้นมาซ้ำนะคะ เลขนำโชคนะได้ 164 นะคะ 164 นะคะ มาดูไพ่ Oracle ค่ะ เอ๊ะ นะคะ ที่บอกว่ารวยที่สุดใน3โลกนี่คือตรงไหนเนาะ นะคะ ยังไม่เห็นไพ่เลย ใช่ไหม หลายคนอาจจะรอดูอยู่ นะคะ ไพ่ดีๆเนี่ย ขึ้นในพลังงานของไพ่นางฟ้า ไพ่ Oracle นางฟ้าหมดเลย นะคะ 3ใบมันดีมันเลิศมากๆ มาฟังกัน นะคะ สำหรับชาวธนูเนาะ Angel of Wealth นะคะ โห มันเป็นช่วงชีวิตที่แบบอย่างที่บอกเลยว่าเงินเข้า energy ดีๆ พุ่งสูงมากๆ และยิ่งมีเงินเข้าคุณยิ่งมีแรงหาเงินเข้าไปอีกนะคะ ดีมากๆเลย ไพ่ใบนี้คือไพ่แบบนางเงือกมีปีก คือเขาเรียกว่า รวยสะเทินน้ำสะเทินบกเห็นหีบสมบัติไหม รวยเป็นโอกาสช่วงที่มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ เพราะฉะนั้น เก็บไว้นะคะ เก็บไว้นะ <laughs> มันก็ไม่ใช่ว่าทุกช่วงนะคะ ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่แบบว่า เป็นช่วงแบบยืนหนึ่งในเรื่องของเงินจริงๆนะคะ รวยที่สุดใน3โลกรู้สึกว่า จะขึ้นเฉพาะชาวธนูเท่านั้นมั้ง นะ เพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆไปได้เลย นะคะ ถ้าไม่ขึ้นไพ่อ่ะ ส้มก็จะไม่เขียนในแคปชั่นนะคะนะ Time out นะคะ เป็นในเรื่องของ การพักผ่อน นะคะ การ หาเวลาว่าง หาเวลาเบรก หาเวลารีแลกซ์ให้ตัวเองบ้าง นะเหนื่อยเนาะนะคะ เพราะว่าโอ้ทำงานมา มันเหนื่อยแล้วพอเวลามีโอกาสมาหรือมีการดีลงานใหญ่ มันเหมือนกับว่าเราก็ต้องเหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องหาเวลาพักสักหน่อยเนาะนะคะ เข้าใจว่า นานๆทีเนาะจะมีโอกาสเข้ามาแต่ว่าการพักผ่อนก็สำคัญนะคะ นานๆทีจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเนาะนะคะ Manifest Success ค่ะ โอ้ขึ้นแต่ไพ่ดีอะคุณ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณน่ะจะสามารถมีเงินมีทองในการที่จะไปแบบ ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้เลยอะถ้าคุณอยากพักอะนะคะ ทำงานก่อนเนาะแบบ make money ก่อนในเมื่อโอกาสมันมานะคะ แล้วก็ ถ้ามีเวลาก็ไปท่องเที่ยวได้เลย เพราะว่า หลายๆอย่างที่คุณ manifest ไว้ มันจะมาแบบนั้นเลยอะ มันจะไม่เป็นอีกรูปแบบนึง มันไม่ใช่นะคะ คือ มันจะเป็นรูปแบบที่ มันดีไปหมดเลย มันเป๊ะอย่างที่คุณมูเอาไว้ ขอพรเอาไว้ หรือว่าตั้งจิตตั้งใจกับตัวเองเอาไว้ หรือขอกับจักรวาลเอาไว้ มันจะเป็นแบบนั้น 100% เลย ขอ 100% มันจะเกิดขึ้น 100% ในช่วงนี้เลย ส้มพูดตามไพ่นะคะ ใครที่ดูกับส้มมาตลอดก็จะรู้ว่าส้มพูดตามไพ่ ถ้าไพ่มันดีต้องพูดว่าดีจริงๆนะคะ มันเป็นแบบเป๊ะๆแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการที่ สิ่งที่คุณได้ขอพรไว้อะ มันประสบความสำเร็จแบบนั้นเลย 100% นะคะ ขึ้นไพ่ดีมากๆ ช่วงนี้จะมูต่อก็ได้นะ ใครอยากจะมูต่อก็ได้นะ แต่ใครที่แบบมูมาแล้วบอกเลยว่ามันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาดีๆมากๆ โดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังกันยาที่จะมีสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาแบบที่คุณคิดเลยนะคะ ขอบคุณชาวธนูนะคะ ขอให้ชาวธนูมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนักเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงวดก็ปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีๆรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็เดินสายแซบก็ไป ใครไม่เชื่อก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแต่ยอดก็ปังทุกลาย